เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เป็นไงบ้างคะสามข้อที่ผ่านมา ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ชิวๆเลยนะ ตรงนี้ต้อง extract เนี่ยต้องเก็บเต็มนะคะ ทุกคนถ้าเจอแบบนี้เนี่ย แค่ดูดีๆนะ แค่ต้อง แค่ต้องระวังแค่นั้นเองว่าเราดูถูกไหมเลือกถูกไหมนะคะ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะมาดูข้อนี้กันนะคะ The earliest free trip for the second passenger is เขาบอกว่าอะไรคะ earliest earliest แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน ไวที่สุดถูกต้องไหมคะ ที่เร็วที่สุดนะ หรือไวที่สุดนั่นแหละทุกคน ทริปที่มันฟรีใช่ไหมคะสำหรับอะไรเอ่ย free for the second passenger ก็คือฟรีสำหรับสำหรับอะไรคะสำหรับคนที่สองถูกไหมสำหรับคนที่สองเนี่ยที่มันฟรีทริปที่มันใกล้ที่สุดนะคะ ไวที่สุดอะที่ถึงเร็วที่สุดเนี้ยคือทริปไหนนะคะ ก็เรารู้อยู่แล้วนะว่าที่เขาเอามาโฆษณาเนี้ยเขาโฆษณาเพื่อให้เนี่ย second passenger travel free ถูกต้องไหมเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าเนี่ยมันฟรีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าทุกทริปเนี่ยมันมันเป็น second passenger free นะคะ ประเด็นคือทริปไหนเป็น the earliest ค่ะ ทริปไหนเอ่ยทุกคน The earliest แสดงว่าใกล้ที่สุดก็ต้องดูปีที่มันจะถึงก่อนถูกต้องไหมคะ ต้องเป็นโคลัมบัส สองพันสิบเจ็ด เนี่ยใช่ไหมทุกคน ตรงนี้นะคะ อันไหนถึงก่อนคะทุกคน อันไหนเกิด อันไหนมาก่อนคะ ทริปไหนเอ่ย ทริปที่ออกก่อนถูกต้องไหมคะ departing date เนี่ยมันต้องไวกว่าถูกต้องไหมคะ มันมีอัมสเตอร์ดัมกับ Festive Getaway นะ ข้อนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราจะตัด choice เนี่ยก็ต้องตัด choice อะไรที่ไม่ใช่สองข้อนี้ถูกต้องไหม อันแรกๆเนี่ยตัดออกไปได้เลยถูกต้องไหมคะ มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วเนาะ ไม่อัมสเตอร์ดัมก็ต้อง Festive Getaway เนาะ เพราะมันอยู่ในปี สองพันสิบเจ็ด มีแค่สองอันนะคะ ตอบอันไหนเอ่ยทุกคน อัมสเตอร์ดัมหรือว่า Festive คะ อัมสเตอร์ดัมถูกต้องไหมคะ เพราะว่าอัมสเตอร์ดัมมันวันที่ สิบสี่ Festive มันวันที่ สิบแปด เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ คำตอบข้อนี้ earliest free trip for the second passenger นะคะ ก็ต้องเป็น Amsterdam and German Christmas Market ถูกต้องไหมเอ่ย เรียบร้อยแล้วนะคะ จบแล้วนะ ข้อนี้ง่ายๆเลยนะคะ ห้าสิบสี่ ตอบ choice สี่ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขอฝึกก่อนนะ